ข้านี่แหละฮองเฮาตัวแสบ เรื่องนี้น่ะ ทุกคนบนโลกนี้ไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อนแน่ นายหญิงเพคะ ทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังเลยเพคะ นาย นายหญิง อ้าว รุ่ยฮุยเองรึ นี่กี่โมงแล้วหรอ ตายแล้ว นายหญิง แล้วเมื่อคืนนี้ท่านไม่ได้นอนหลับได้นอนหรือเพคะ เหมือนฟ้าจะสางแล้วสินะ เอ๊ะ ไม่ไหว ข้าของีบก่อนสักครู่ดีกว่า หากวันนี้ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเรียกข้านะ แล้วอาหารล่ะเพคะนายหญิง เอ่อ ไม่ต้องกินแล้วล่ะ นายหญิงเพคะ ตื่นเร็วนายหญิง อะไรของเจ้าเนี่ย แย่แล้วเพคะ นายหญิง ข้างนอกมีคนมาเพคะ คนมากันไม่หยุดเลยเพคะ ฮะ ใครมาล่ะ นายหญิงเพคะ ออกไปดู เดี๋ยวก็จะรู้เองเพคะ ได้ ขอดูหน้าหน่อยสิ ว่า ว่าใครมันมากวนคนที่กำลังฝันหวานอยู่ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นนายหญิงยิ้มแบบนี้ เหมือนมีคนจะตาขาดแล้วล่ะ แต่นายหญิงจะไม่โกรธก็คงไม่แปลกหรอกนะ คนพวกนี้มารบกวนการนอนของนายหญิง แถมยังทำสวนของนายหญิงเละเทะไปหมด น่ารำคาญเสียจริง หืม แม่นางเว่ย เจ้ากล้าดียังไงถึงได้ปล่อยให้พวกข้ารอตั้งนาน เจ้าสำคัญตัวเองผิดไปแล้วรึ เจ้าเป็นใคร เจ้า แม่นางเว่ย เจ้าเสียสติไปแล้วรึ กระทั่งแม่นางฉุยนี่ไม่รู้จักหรอกรึ ชะ อ้าวเหรอ ข้านึกว่าเป็นคุณหนูคุณนายที่ไหนเสียอีก ที่แท้ก็เป็นแม่นางฉุยนี่เอง ถึงจะเป็นแม่นางฉุย แล้วเหตุใดข้าจะต้องทำความรู้จักกับเจ้าด้วยล่ะตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว ข้าเกรงว่าข้าคงไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปทำความรู้จักกับเจ้า ว้าว เอ๊ะ ได้ยินว่าพวกเจ้าอยากเจอข้าสินะ อื้อ เป็นไงล่ะ เจอข้าแล้วสินะ เป็นไงบ้างหายคิดถึงกันยัง อ่ะ นะคะ ตอนนี้ก็คือฝ่าบาทมาต้อนรับเองเลยนะทุกคน ก็คือ อืม ประมาณนี้แหละ เห็นไหม ฝ่าบาทมาต้อนรับเองก็คือขอยอดวิวเยอะละกันนะคะ อ่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยว จะดูก่อนนะว่ามันไลฟ์ใน YouTube ได้หรือเปล่านะคะทุกคน ถ้าไลฟ์ได้เนี่ยเราจะมาไลฟ์กันพรุ่งนี้นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มนะคะ ดูก่อนเนาะว่าเข้ามาดูกันด้วยเด้ออยากคุยอะค่ะ อยากคุยมาก อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ